ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันนี้นะครับ หลังเกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ โดยทาง สืบสวนจังหวัดนะครับ แล้วก็ของพื้นที่รวมทั้งกับหลายสถานีตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับ หลังจากที่เหตุแล้วเนี่ยเราเข้าไปดูที่เกิดเหตุ เราก็มีการสืบสวนติดตามคนร้ายนะครับเพราะว่าทุกเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่เราจะเร่งรัดติดตามนะครับ เพราะว่า ทุกคดีเราต้องทำให้คนร้ายเห็นนะครับว่าเหตุเกิดทุกคดี ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เราจะเร่งรัดจับให้เร็วนะครับเคสนี้เราก็ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงเราก็ได้ตัวว่าหลังเกิดเหตุคนร้ายเขาได้มีการหลบหนีมีการเปลี่ยนรถใช้รถขับหลบหนีออกนอกพื้นที่นะครับ แล้วก็จากการสืบสวนเนี่ย เราสามารถติดตามตัวคนร้ายได้ตลอดนะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้มีการ ตั้งจุดสกัดจับนะครับ คนร้ายทั้งในพื้นที่แล้วก็ บริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็จนท้ายสุดไปจับได้ในพื้นที่สภ.อัมพวานะครับ คือสำหรับแรงจูงใจต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าทั้งสองบุคคลทั้งสองคนก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องกันมาก่อน คำว่าเรื่องเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นบุคคลพ้นโทษทั้งคู่ เอาง่ายๆเลยคือเป็นบุคคลที่เคยต้องหาคดีอาญามา ทั้งสองฝ่าย มีบ่อนทั้งคู่อยู่ในบริเวณหมู่บ้านติดกัน คนหนึ่งหมู่8คนหนึ่งหมู่9นะครับ ก็ต้องเอาเป็นว่าสาย นักเลงเจอ เขามีเรื่องกันมาก่อน ก็มีการขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านตะโกนด่าให้ของลับ อาวุธปืนที่ก่อเหตุเนี่ยคนร้ายทุกคดีนะครับ ปกติปืนพวกนี้เขาจะหวง หลังเกิดเหตุเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เอาไปทิ้ง ส่วนใหญ่จะเอาไปซุกซ่อนไว้ ซึ่งฝ่ายสืบสวนเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า กรณีเราได้ตัวเนี่ยเราก็ต้องใช้เขาเรียกกระบวนการสอบสวนแล้วท้ายสุดเขาก็ให้การรับนะครับ ก็พาเจ้าที่ไปนำอาวุธปืนที่ไปซ่อนไว้ที่บ้านพักนะครับเอามานะครับเป็นบ้านภรรยานะครับเป็นอาวุธปืนขนาด 9 มม. เป็นอาวุธปืนเขาเรียกไทยประดิษฐ์ แต่ปัจจัยหนึ่งที่ตำรวจได้ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ทราบ สังเกตทุกคดี เราจะจับได้เลยปิดคดีได้เลย เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่า คือเราพร้อมที่จะทำงานแก้ไขปัญหาเหล่านี้ สำหรับอาวุธปืนในกระบอกนี้เนี่ยเราก็สืบทราบ ไปอย่างต้นทางแล้วนะครับ ว่าซื้อมาจากใครเราก็ไล่จับไปทั้งหมดนะครับ